มันเกี่ยวหญ้า
เพิ่นสิเลี้ยงงัวอนาคต
ที่โครงการเช็ดคอกงัวเนาะ ทำคอกงัว
มาแนะนำนะครับเนาะทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ประหยัดพร้อม
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งตอนที่เอามาแรกๆ ที่เขาปรับพื้นที่ไว้ครับผม
ตลอดฤดูนี้เลยงามเลย
นี่ครับหน้าสมโพธิครับผมหน้าหลอด
เพิ่นถมดินขึ้นมันน้ำท่วมปีที่แล้วสวยงามเลยค่ะ